สวัสดีครับผมบังดุลคนขายรถไถแล้วก็ทีมงานแทรกเตอร์ดำนะครับพบเจอกับผม กับเช้าวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็สำหรับเช้านี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำนะครับมาสินค้ามารีวิวนะครับก็เป็นรถไถอิเซกินะครับ สี่สิบ แรงมือสองนะครับหรืออิเซกิ NT ห้าสี่ศูนย์ นะครับ สี่สิบ แรงม้า เอ ดับเบิลยู นะครับเป็นตัวขยายฐานล้อนะครับก็แต่ปกติผมก็เลือกตัวที่ขยายฐานล้อมาขายอยู่แล้วนะครับนะฮะก็สำหรับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี หกสาม นะครับ สี่ร้อยยี่สิบสาม ชั่วโมงนะครับรถปีใหม่อยู่เลยนะครับอ่าชั่วโมงการทำงานน้อยการันตีเลขไมล์นะครับอ่า สี่ร้อยยี่สิบสาม ชั่วโมงเป็นรถปี หกสาม นะครับอ่าผมเก็บสีใบดันให้เพื่อความสวยงามนะครับก็อย่างว่านะใครซื้อไปก็อยากได้รถที่สวยๆนะครับอันเนี้ย เหมือนใหม่มากเลยครับสำหรับคันนี้อ่า ครับเครื่องยังใสสะอาดอยู่เลยกองโซล่าผมก็เปลี่ยนให้นะครับอ่า น้ำมันเครื่องของเหลวชุดของเหลวผมเปลี่ยนถ่ายให้นะครับอ่า รถสภาพสวยมาก นะครับ เครื่องใสเครื่องสะอาดอยู่เลยอ่ะ นะครับ ภาพที่เห็นนี่นะครับถ่ายจาก iPhone สิบสอง นะครับการันตีนะครับอ่าซื้อของออนไลน์นี่ตรงปกแน่นอนนะครับสำหรับ สี่สิบ แรงคันนี้นะครับ ภาพจริงครับบอกได้เลย ถ่ายจาก iPhone สิบสอง นะครับ อ่า ดูได้เลยครับ ตรงปกไม่จกตาแน่นอน อ่าแต่ยังไม่มีตังค์ซื้อ iPhone สิบสี่ นะครับยางเป็นยางแท้คู่ตัวของเขานะครับ อ่าเป็นรถปี หกสาม นะครับ อ่า เป็นรถปี หกสาม นะครับ สี่ร้อยยี่สิบสาม ชั่วโมง นะครับ สีใบดันผมทำให้ครับสีตัวรถเป็นสีแท้นะครับ เป็นสีแท้ที่ตัวเขาเลยนะครับอ่า คือเราอย่างสีตัวรถเราก็ไม่อยากจะทำ อะไรมากมายเพราะว่ามันเป็นสีสีสีแท้ที่ผ่านจากอ่าห้องอบ นะครับมันจะไม่เหมือนกับ อ่าสีที่เราทำทั่วไปนะครับมันจะไม่ผ่านห้องอบ เป็นสีแท้ของเขาเลยครับสีเดิมๆของเขาเลยนะครับผมการันตีเลยนะครับนะครับทั้งสีตัวรถและภาพที่เห็นนะครับถ่ายจาก iPhone สิบสอง ไม่ต้องกลัวนะครับซื้อของตรงปกไม่จกตานะครับซื้อของกับผมตรงปกแน่นอนยางแท้เป็นยางแท้คู่ตัวของเขานะครับ อ่าชุดน้ำมันของเหลวผมเปลี่ยนถ่ายให้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันคานหน้าน้ำมันเครื่องนะครับอ่า รถคันนี้เป็นรถปี หกสาม มีเล่มพร้อมโอนนะครับ นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามแอดไลน์ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมบังดุลคนขายรถไถนะครับและทีมงานแทรกเตอร์ดำเดี๋ยวผมพามาดูข้างหลังนะครับอันนี้การันตีว่าเปลี่ยนให้แน่นอนนะครับ ใสตริ้งนะครับ สี่สิบแรงครับอิเซกิสี่สิบแรงคันนี้ท่านใดสนใจหรือกำลังมองหาอยู่ add ไลน์หรือโทรตามเบอร์โทรด้านล่างนี้มาคุยกับผมได้เลยนะครับผมบังดุลคนขายรถไถนะครับ อ่าหรือท่านใดที่อยากจะดูรถนะครับอยากจะลองขับ มาที่อิเซกิกำแพงเพชรนะครับสี่แยกสลกบาทตำบลสลกบาทอำเภอขานุจังหวัดกำแพงเพชรนะครับที่ตั้งของอิเซกิกำแพงเพชรแล้วก็ ทีมงานแท็กเตอร์ดำนะครับอ่าก็เดี๋ยวเรามาฟังราคากันดูบ้างครับสำหรับ สี่สิบแรงคันนี้นะครับตัวรถใบดันผานนะครับ ผานอิเซกิแท้คู่ตัวนะครับมือสองนะครับเก็บสีตรวจเช็ค เก็บสีทำสภาพให้เรียบร้อยนะครับราคาสี่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทครับ บางทีก็จำสับสนครับห้าสิบสี่แรงนะต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับสี่สิบแรงคันนี้ก็ตัวรถใบดันผานนะครับราคา สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทส่งฟรีสี่ร้อยกิโลนะครับ อ่า ก็ฝากไว้นะครับท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ปัจจุบันหรืออนาคตที่จะ เลือกใช้อิเซกิ ก็ฝากติดตามผมในช่อง YouTube นะครับบังดุลคนขายรถไถนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับเป็นช่องเล็กๆนะครับสำหรับ ขายรถไถนะครับ ก็ฝากอิเซกิสี่สิบแรงคันนี้ไว้นะครับตัวรถใบดันผานนะครับผานแท้คู่ตัวนะครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทส่งฟรีสี่ร้อยกิโลนะครับอ่าก็สำหรับวันนี้นะครับผมบังดุลคนขายรถไถแล้วก็ทีมงานแท็กเตอร์ดำขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากไว้สำหรับท่านใดสนใจก็ add ไลน์หรือโทรมาคุยกับผมตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมบังดุลคนขายรถไถครับสวัสดีครับ